ช่วยกดติดตามอีสานซูดที่ช่องยูทูบและเพจแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ อีสานซูดครับ มื้อนี้สิพาไปเก็บขี้ยางขายกันนะครับเนาะ ช่วงนี้หน้าฝน เขาเจ้าก็สิเก็บดูหน่อยครับ มันกรีดได้บ่หลาย
โอ้ ปานบุญ ปานบุญ ซื้อซี้น ร้านขายซี้นสด <laughs> ลาบก้อยซอยแซ่
บรรยากาศดีๆ ครับ ช่วงหน้าฝนนะ เมฆต่ำบนภูเขาบนดอยสูงครับ
อากาศดีมาก
งามขนาดครับ งาม งามอีหลี อันนี้อยู่สกลเด้อครับ เฮาบ่ได้ไปอยู่เมืองเลยนะ บ่ได้อยู่ภูสูงครับ อยู่พื้นราบนี่แหละ แต่ว่ามันมีเขาใกล้ๆ บ้านเนี่ย ปกติก็มาเก็บเห็ดอยู่เขาแถวนี้แหละครับ ทีมงานอีสานซูดนะ แต่ช่วงนี้ฝนตกหนักครับ ดูนะ ท้องฟ้าเมฆครึ้มกันทีเดียวเชียว บรรยากาศก็เขียวชอุ่มครับช่วงนี้นะ แต่เบิ่งครับ ทุ่งนาติดเขา เมฆสวยๆ นี่อยู่ไอ้เมืองไทยเด้อครับ บ่ได้อยู่ไอ้ญี่ปุ่นเด้อพี่น้อง <laughs> งามอีหลี งามอีหลี ตอนนี้ก็เป็นทางเข้าสวนยางแล้วนะครับ สภาพถนนก็จะเป็นทางลูกรังแล้วตอนนี้ นี่ก็ถือว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดถนนไว้ให้ดีกว่าเมื่อก่อนหลายครับพี่น้อง เข้าสบายอยู่ น้ำก็เริ่มไหลออกจากไอ้ภูเขาลงมานะครับ ภูเขาเมื่อกี้นะ น้ำกำลังออกสีแดงเลย น้ำป่านี่นะ แต่ก็พอบ่มีปัญหาครับ น้ำป่ากำลังลง เข้าจุดเช็คอิน ว้าย ตอนนี้ก็มาถึงสวนยางแล้วนะครับ ทีมงานเฮาก็เก็บขี้ยางก้อนนะครับ ใส่กระสอบไว้ มันเต็มนะครับ ยัดๆๆ เข้าไป จะได้ประหยัดกระสอบ ขนขึ้นง่าย แต่จะหนักหน่อยนะครับ ส่วนกระบะของเฮาก็ปูด้วยพลาสติกไว้นะครับ กันน้ำยางซึมใส่รถ มันเหม็น เรียบร้อยครับ ขนขึ้นเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของคนกรีดยางของเฮานะครับ หลังใหญ่เด้อครับนี่
ไม่กัดใช่ไหม
อันนี้ร่องยาง อันนี้บ่แม่นบ่อเด้อนี่ <laughs> เก็บหยังไปแกงไงนะ
ลองล้างมือ
โอ้
นี่ น้องยาซักเสื้อเด้ กลิ่นจะออกบ่
ตอนนี้ก็พร้อมเอาขี้ยางไปขายแล้วครับ ไปกันเลย ทางก็ฝนตกมาใหม่ครับ น้ำก็ไหลท่วมทางอยู่เป็นบางจุดนะครับ บ่แม่นในคลองมะเดื่อเด้อครับนี่ ยังอยู่สกลในสวนยางอยู่นะครับ สภาพครับ เป็นตาเอาออฟโรดมาลุยอยู่เด้ ม่วนคักๆ แล้วนี่ บรรยากาศกำลังนี่ครับ บ่ติดลมก็บุญหัวละ ผ่านได้เฉยครับพี่น้อง บ่มีปัญหาครับ แล้วเราก็มาถึงร้านแล้วครับ ขายขี้ยาง เฮาสิแวะอยู่ร้านนี้แหละครับนี่ ร้านสีลุงครับเนาะ สีลุง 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 เฮาขายประจำครับ ช่วงนี้คนบ่หลายครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะ ขายได้สบายๆ บ่ต้องต่อคิวครับช่วงนี้ ร้านนี้ก็คนงานหลายครับ ช่วยกัน ง่ายดีครับ เฮาแค่ถอยรถมาจอดนะครับ เขาเจ้าก็จะมีทีมงานขนยางออกจากกระสอบ เทกรอกใส่ตะกร้านะครับ ตะกร้าสีฟ้า เฮาก็บ่ได้ยุ่งยากหยังเลยครับ ทีมงานแกพร้อมหลายคนครับ ขนมาใส่ตะกร้าให้มันเต็มนี่ครับ รอขึ้นชั่ง ขนใส่ตะกร้ามันแล้วก่อน ชั่งทีเดียว ทีมงานก็เป็นกันเองครับ สนุกสนานเฮฮา ต้อนรับเป็นอย่างดีครับ เรียงไปเรื่อยๆ ครับ จนครบ จนหมดลำรถพุ้นนะครับ เจ้าจั่งยกชั่งทีเดียว เฮาก็วุ่นวายพร้อมเนี่ย รถเขาเจ้าก็เข้ามาเรื่อยๆ ครับ รถเข้ามาขาย นี่นะครับ เจ๊แกกับทีมงานครับ คอยจด ราคาวันนี้ก็บ่ถึง 20 นะครับ ลดลงมาแล้ว เจ้าก็จะยกขึ้นมาได้เลย ยกอย่าง มันเป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับ เขาเจ้าก็ชั่งยกขึ้นมาทีเดียวสองกระสอบเลย มีฮอดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับ ใส่เข้าไป หักตะกร้าออก ตะกร้าละ 2 กิโลครับ ก็เป็น 4 กิโลก็หักออก ขึ้นชั่ง ขึ้นชั่งทีละสองตะกร้าครับ มันก็เลยเร็วร้านนี้ครับ ง่าย สะดวกสบาย เฮาก็ยืนเบิ่งนะครับ เบิ่งตัวเลข มันตรงบ่ เขาเจ้าเว้ามา มันตรงบ่ ถ้าตรงก็ผ่าน ทีมงานเฮาก็บ่แม่นแข็งแรงอย่างเดียวเด้อครับ มีแต่ผู้หล่อๆ เด้ล่ะ
134 เออ หล่อทะลุหน้ากากแล้ว เออ
เพราะว่าหล่อส่ำนั้นล่ะ เหตุการณ์เร็วปานหยัง คึกขึ้นมาทันทีแล้วนะพี่น้อง เร็วแล้ว แฮงหลาย แฮงดี แต่ก็แฮงดีอีหลีเด้อครับ ยกบนมือเลยนี่ บ่มีเซาเด้อเด้ แข็งแรงสุดๆ
เออ เออ หมาก็มาขายขี้ยางนำ
เรียบร้อยครับ แปลงออกมาเป็นเงินเรียบร้อยครับ สบาย เอ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ